หลายๆ คนเวลาใช้เทปกาวจะเจอปัญหาเสียงดังรบกวนใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเทียบให้ดูกันชัดๆค่ะว่าระหว่างเทปกาวธรรมดา เทปเสียงเบา และเทปไร้เสียงมีความแตกต่างกันยังไงค่ะ นี่คือเทปกาวธรรมดาที่เราใช้กันทั่วไปค่ะ จะได้ยินเสียงดังรบกวนแบบนี้ และนี่คือเทปเสียงเบาของร้านเราค่ะ เสียงจะเบากว่าเทปทั่วไปแต่ว่าก็ยังได้ยินเสียงอยู่ค่ะ และที่สำคัญดึงรอบต่อไปก็มีเสียงแล้วค่ะ และนี่คือเทปไร้เสียงของร้านอื่นค่ะ ที่เขาเคลมว่าเป็นเทปไร้เสียงจริงๆ เสียงเบาเหมือนของร้านเราเลยค่ะ และที่สำคัญเบาแค่ครั้งแรกเหมือนกันดึงรอบต่อไปก็เสียงดังเหมือนเดิมค่ะ และนี่คือเทปไร้เสียงจริงๆค่ะ ไม่มีเสียงเลย ไม่แสบหู ไม่รบกวน แล้วก็ใช้งานได้เงียบสนิทจริงๆค่ะ และดึงรอบต่อไปก็ไม่มีเสียงเลยค่ะ สรุปสั้นๆค่ะ ระหว่างเทปกาวธรรมดา เทปเสียงเบา และเทปไร้เสียงค่ะ เทปธรรมดา ข้อควรพิจารณา คือเสียงดัง ดึงยาก ความเหนียวอยู่ในระดับปานกลาง ส่วนเทปเสียงเบา ข้อควรพิจารณาคือ ดึงยาก ความเหนียวก็อยู่ในระดับปานกลางเหมือนกัน และราคาค่อนข้างสูงค่ะ เมื่อเทียบกับเทปไร้เสียงจริงๆของเราแล้ว ข้อดีคือ เสียงเบา ราคาประหยัด และเหนียวกว่า ดึงง่ายกว่าเยอะมากๆเลยค่ะใครที่อยากลองใช้เทปไร้เสียงจริงๆแบบนี้นะคะ ลองสั่งไปดูกันได้เลยนะคะ แล้วจะรู้ว่ามันต่างกันขนาดไหนค่ะ แล้วใครที่ไม่รู้ว่าจะหาซื้อที่ไหนนะคะ แวะมาดูที่ SN Interpack ได้เลยของเรามีครบจบทุกแบบเลยค่ะ